สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้จะมาสอนท่านผู้ชมปลูกทุเรียนนะคะ แบบวิธีง่าย ๆ ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกก็เตรียมดินก่อนนะคะ เราจะปลูกแบบไม่ต้องขุดหลุมนะคะ ปลูกแบบนั่งแท่นนะคะ
วันนี้เราจะมาสอน
วิธีการปลูกก็แบบง่าย ๆนะคะ
ทุเรียนปลูกทุเรียนอีกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
กันอีกนะคะ ไม่ใช่อีกแล้ว
อันดับแรกเราก็ มาหาขดลวดทุเรียนก่อนนะคะ
ขดอะไรนะคะ
ขดรากค่ะ
ขดรากนะคะ
ขอโทษที
เมื่อกี้บอกขดอะไรนะคะ
ขดลวด
ขดลวดเหรอคะ
ขดลวด
มันเหมือนขดลวดใช่ไหม
ใช่ มันเหมือนขดลวดก็เลยขดลวดไปเลย
ยากไหมคะสำหรับการปลูกทุเรียนมือใหม่
ไม่ยากนะคะ เป็นวิธีง่ายๆ เราไม่ต้องขุดหลุมปลูกนะคะ วิธีการปลูกแบบนั่งแท่นนะคะ อันนี้เป็นทุเรียนปลูกใหม่นะคะ รากมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ
รากยังไม่ค่อยมีนะคะ
ใช่ รากไม่ค่อยมีเท่าไหร่ อันนี้เป็นวิธี ง่ายๆค่ะ วิธีปลูกแบบนี้เขาเรียกว่าวิธีการปลูกแบบนั่งแท่นนะคะ
อ๋อเราก็กรอบดินใส่แบบนี้เลยนะคะโกยดินนะคะใส่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องขุดหลุมนะคะ
ไม่ต้องขุดหลุมนะคะ ใช่ใช่ค่ะ ปลูกแบบง่ายๆ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอา จอบไปนะคะ กบอีกทีหนึ่งกบให้มิดนะคะ
เอาจอบกบให้มิดนะคะ
ใช่ค่ะ
กบดินให้มิด
ใช่ค่ะ
ทุเรียนที่เราปลูกไว้นะคะ
ใช่ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าทุเรียนจะตายนะคะ ปลูกแบบนี้ เรามี RD 251นะคะ ช่วยดูแลอยู่
RD 2551นี่ช่วยได้เยอะไหมคะพี่เอื้อง
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ เราจะ ดูแลทุกๆ15 วันนะคะ โดยการหยอดใส่ ถังน้ำนะคะ RD ของเรา1 ขวดนะคะ ใช้ได้ในพื้นที่กว้างนะคะ10 ไร่นะคะ เป็นระบบน้ำที่เราปล่อยนะคะ เราจะให้ทุกๆ15 วันนะคะ กับ RD
ทุกๆ15วันนะคะ
ใช่ค่ะ
จากประสบการณ์ที่อยู่กับสวนมาแล้วดูแลทุเรียนมาด้วยนี่ คือผลที่ได้เป็นยังไงบ้างคะกับ ทุเรียนที่ปลูกใหม่ อัตราการรอด
รอดสูงนะคะ
สูงนะคะ
ส่วนน้อยจะตายคือ ฝั่งนู้นนะคะ ปลูกไว้เยอะเลย แต่ก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะ รอด ใช่ค่ะ
ก็ยังมีชีวิตอยู่นะคะก็ยังรอด
เราปลูกวิธีนี้แหละค่ะ ปลูกวิธีแบบนั่งแท่น ทุเรียนเราก็ยังรอดอยู่นะคะ
ก็มีตายบ้างแต่ก็ไม่เยอะอ่ะ100ประมาณถ้า100นี่ตายประมาณเท่าไหร่อะคะ
คือ ประมาณ
ที่เราเห็นที่เราเดินเดินดู
ที่เรา ประมาณ 95%
โอ้ตาย 5%นะคะจาก
สำหรับร้อยนะคะ ใช่ค่ะ
100ตาย5แล้วก็เฉลี่ยไปว่าตาย5
ส่วนมากจะรอด
ก็ถือว่ารอดเยอะนะคะ
ใช่ค่ะท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่ามันจะตายนะคะ ถ้าเราตัดรากแล้ว ถ้าเราไม่ตัดนี่สิจะตาย เพราะว่า
เราต้องตัดรากนะคะ
รากที่มันเป็นขดๆนะคะงอๆนั่นแหละค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ตัดออกถ้าเราปลูกเลย มันจะไม่มีการเจริญเติบโตนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นเราต้องตัดออก
ม
หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เรากลบดินเสร็จ
หลังจากที่เรากบดินเสร็จค่ะ
เราก็จะมีการ ผสม RD ของเรานะคะ
กบดินเสร็จ
อาจจะเปื้อนโคลนนิดนึง
ผสมอะดี อาจจะเปื้อนโคลนนะคะ
<laughs> ลุยจริงค่ะ
ลุยจริง
ส่วนผสมนะคะ ประมาณ 1-3 ซีซีนะคะ
1-3 ซีซีต่อ1บัวนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะอันนี้ใช้จริงนะคะก็ลุยจริงนะคะอาจจะ ขวดเปื้อน
เราก็ลดเลยนะคะ ปลูกเสร็จเราลดทันทีเลย
โอ้แค่นี้นะคะง่ายๆเนาะ
ใช่ค่ะ
สำหรับมือใหม่ที่หัดปลูกทุเรียนแล้วก็สำหรับผู้หญิงนะคะพี่เอื้องเนาะที่
ปลูกได้ค่ะปลูกได้
ปลูกได้ไม่ยากนะคะเนาะ
ง่าย ลองทำดูนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ อย่าลืม RD 2551ของเรานะคะ
โชว์ขวดหน่อยค่ะ
อาจจะเปื้อนนิดนึงนะคะท่านผู้ชม
โอ้โหใช้จนเย็นนะคะใช้งานจริงนะคะ
ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อโทรมาได้นะคะ เบอร์นี้นะคะ 0831595473 นะคะ
โอเค
0831595473 ค่ะ
พี่เอื้องนะคะเอื้องฟ้าโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล
ซื้อไม่ลองเอาสาย มาต่อแล้ว สาย
เพื่อเกษตรกรไทย
ดำ ยาวไม่พออ่ะ
ทุกคนอยู่ดีกินดี
สายเมื่อวานเอาลงไว้ เออ
อยู่ เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นโดยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี